มาครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเกมรถไฟเหาะนะเออผมตั้งชื่อว่ารถไฟเหาะนะทุกคนนะเออวันนี้เอาเอาทุนมาห้าร้อยบาทนะทุกคนนะเออบายครับหมุน bet ห้าบาทกันก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเออเรามาหมุนดู แววกันก่อนนะว่ามันจะปังหรือเปล่าเนี่ยนะเออมาดิเอ้ยมาดิเอ้ยทำไมมันไหลดีขนาดนี้วะทุกคนนะเอ้ย เกมนี้มาว่ะเออเกมโอ้โห มาว่ะเอ้ยแตกหนักว่ะเออเกมนี้แตกหนักว่ะทุกคนอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกใจหมดนะทุกคนนะนึกจะเข้านะเออ มาดิเออมามาครับเอาหมุนดูก่อนนะครับทุกคนนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะทุกคนนะเออเราลองมาหมุนเซิร์ฟเซิร์ฟกันดูก่อนนะเอ้ยมาดีว่ะมาดีว่ะแบบนี้ต้องจัดซื้อฟรีสปิน bet ห้าบาทนะมั้งแบบเนี้ยนะเออมาดิมาดิเอ้ยเงียบว่ะเอ้ยเงียบว่ะลองจัดดีไหมทุกคนนะลองจัดดีไหมเอ้ยยังก่อนไปมาก่อนนะเออมาดิมาเอ้ยทำไมมันเงียบแบบนี้วะทุกคนนะต้องจัดแล้วมะต้องจัดแล้วมะเอ้ยต้องจัดแล้วไหมเงียบแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วเอ้ยไม่ไหวแล้วจัดไปเลยนะทุกคนนะมาดิเออขอหน่อยละกันนะทุกคนนะเออกำไรนะขอกำไรหน่อยนะทุกคนนะวันนี้นะเฮียขอกำไรหน่อยนะทุกคนนะเออมาครับ bet ห้าบาทนะทุกคนนะเอ้ยยังเงียบอยู่นะเออทุนมาห้าร้อยนะวันนี้เออมาแล้วมาแล้วเว้ยเออมาแล้ววะเอ้ย มาแล้วเว้ยมาแล้ววะทุกคนเออมาแล้วเว้ยทุนมาห้าร้อยบาทนะทุกคนนะวันนี้นะเออมาดิมาดิมาดิเออเอ้ยมาดิมาดิเอ้ยมาดิมาดิมาดิโอ้โหไหลดีขนาดนี้ทุกคนนะโอ้โหต้องตามเลยทุกคนนะ เออเกมรถไฟเหาะเกมไหลดีขนาดนี้นะทุกคนนะเอ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่าเนี่ยฟรีในฟรีมาเปล่าฟรีในฟรีมาหรือเปล่าฟรีในฟรีมาหรือเปล่าทุกคนเฮ้ยเจ็บโอ้โหไอ้เหี้ยนึกว่าจะมานะทุกคนนะเอ้ยนึกว่าจะมาเอ้ยฟรีในฟรีมาเนี่ยสวยเลยนะทุกคนนะเออ มาหรือเปล่าโอ้โหเฮ้ยมันจะได้กำไรไหมเนี่ยเฮ้ยมาเลยวายต่อเลยวายต่อแล้วมาไงลูกนี้เออโหมาแล้วเว้ยมาแล้วเออก้อนโตไปครับจังหวะนี้ทุกคนนะเออมาดิเออ มาต่อหรือเปล่ามาต่อหรือเปล่าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยยังมาอยู่ยังมาอยู่เฮ้ยก้อนโตไปอีกครับ super mega ไปดิเออหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาททุกคนเออมาดิอย่าว่าไม่มานะเอ้ยโอ้โห โอ้โหไหลดีขนาดนี้นะทุกคนนะเออใครอยากตามนะครับลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นั้นทุกคนนะเอออยากตามตามกันมาได้นะทุกคนนะเออตามเฮียกันมาได้โอ้โหครับทุนห้าร้อยบาทวันนี้นะทุกคนนะได้กำไรมาแล้วนะทุกคนนะเออทุนห้าร้อยบาทวันนี้เฮียขอไปถอนก่อนละกันนะทุกคนเออกำไรอีกแล้วครับวันนี้โอ้โห bye bye อ่ะทุกคนโอ้โหราตรีสวัสดิ์นะเออกำไรแล้วเว้ย